สวัสดีค่ะทุกท่าน คลิปนี้ได้นำพาความน่ารักของสมาชิกแมวจรจากที่บ้านของคุณแม่ต้อย ช่องแม่ไหย๋ต้อยคนดีศรีธัญญา Chanel นะคะ หากทุกท่านได้ติดตามรับชมรับฟังอย่างต่อเนื่องจะทราบว่าก่อนหน้านั้น คุณแม่ต้อยได้รับอุปการะน้องแมวจรจากจังหวัดกระบี่ ไปดูแลถึง สี่ ชีวิตด้วยกันค่ะ มีน้ำตาล หวานใจ โซดา และก็ตาหวานค่ะ ก็ขออภัยด้วยนะคะที่ได้นำเรื่องราวเหล่านี้มาให้รับชมรับฟังช้าไปหน่อย เดี๋ยวเราไปตามดูกันเลยว่าเขาเป็นยังไงกันบ้างค่ะ ขอขอบคุณภาพและเสียงจากแม่ต้อย ช่องแม่ไหย๋ต้อยคนดีศรีธัญญา Chanel จากฉะเชิงเทราค่ะ
อืม ไปเถอะลูก อย่าไปกินเลยขนมปังชิ้นมันใหญ่เกินเดี๋ยวติดคอลูก เออ เขาแค่ป่วยนิดหน่อยตาหวานเอ้ย เอายาย ยายก็สงสัย ฉันก็รู้จักอยู่นะแซนด์วิชเนี่ย แต่หน้าตามันไม่เป็นแบบนี้เลยเนาะ ตอนฉันอยู่กระบี่ฉันก็เห็นฝรั่งมันกินอยู่ นั่น นั่น คุณชายน้อย คุณชายก็ไม่เคยเห็นนะคะ ขนมปังหน้าเอียงว่า สั่งวิกทำไมมันชิ้นใหญ่แท้ คุณชายดงสังวิกตบหน้าเอาเหรอฮะ อยู่ห่างๆเขาไว้ฮะ เขาหูเน่า เขาต้องรักษาหูเข้าใจไหมฮะ แม่ก็ตัดเล็บจนเฮี้ยนและทั้งขาหน้าขาหลังยังอุตส่าห์เกาได้อีก อ๋อ ดูหน้าแซนด์วิชก่อนสิ <laughs> กูภูมิใจในตัวกูเองมากเลยดูหน้ากูดิ เริ่มออกอาการแล้ว ตีหางแล้วด้วย เออ เอาละ เอาละ เดี๋ยวเถอะมึง อย่าผ่านหน้ากู กูสวบหมดละ เดี๋ยวกินข้าวแล้วแม่ก็ถอดให้ ไม่งั้นหนูก็เกาอยู่นี่แหละ โอเคนะคะ สวยดีออก นี่ถ้าไม่ป่วยไม่ได้เห็นนะ เออ โชคดีที่หูเน่า แมนบอ อีหลาคนงาม หนูช่วยจะตายไป ต้องทำหน้างั้นหรอก ไปไหนก็สวยลูกแม่ ยาย หมดอะไรตายอยากเลย อืม ผ่านไปแล้วก็ผ่านมาอยู่เนี่ยตายโดนโชว์ดากอยู่นี่แหละ อืมอืมอืม เดี๋ยวมันต้องไปกลับผ้าอีกด้านออกก่อน พอ